อะไรยายไม่เข้าใจ
ป้าเจี๊ยบกับพี่สายพี่พาเป็นโควิด
โอ้
แม่ก็เป็นโควิด
อ๋อ
แล้วเกลก็ยังไม่เกิด
เอาแล้วเกลรู้ได้ไงเกลยังไม่เกิด ใครบอก
ป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบ โอ้นานแล้วเนาะตอนนี้เกล3 ขวบแล้ว เกลยังจำได้เลย
แล้วขอดูรูปได้ไหม
รูปอะไร
ยายได้ไปไหม
ฮะ
ยายได้ไป
ยายไม่ได้ไปยายไม่เป็นโควิด
อะไร
ก็ไม่รู้ยายไม่เป็น มีแต่พี่สายพี่พากับแม่เป็น ยายไม่เป็น
ป้าเจี๊ยบด้วย
ป้าเจี๊ยบก็เป็นแต่ยายไม่เป็น ยายก็อยู่บ้าน
ยายก็อยู่บ้านใคร
ก็อยู่บ้านยายไง
ถ้า ยายมาอยู่บ้านเกลก่อนดีไหมแล้วป้ายาล่ะ
อ๋อ ป้ายาก็อยู่กับยายป้ายาเขาไม่เป็นโควิด
แล้วป้ายาไหน
ก็อยู่กับยายไง
หมายถึงว่าป้ายา อยู่ไหน
ตอนนี้เหรอ ป้ายานอนเฝ้าบ้าน ก็ยายมานอนกับเกล ป้ายาก็ต้องเฝ้าบ้านไม่มีคนอยู่
เกลอยากให้ยายอยู่5 วัน
เกลอยากให้ยายอยู่5 วัน แล้วใครจะไปสวนนะไปเลี้ยงไก่ให้ยายอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยววันหลังก่อนให้ไก่เขาไม่อยู่ก่อนแล้วยายจะมาอยู่กับเกล5 วันนะ โอเคไหม โอเคจ้ะ เป็นอัน
ถ้าป้ายาไปเลี้ยงมันล่ะ
อ๋อจะให้ป้ายาไปเลี้ยงมัน ก็ไปพรุ่งนี้ยายก็มีงานยายต้องถ่ายงานครัวยายหนิง
อะไร
ยายต้องถ่ายงานครัวยายหนิงพรุ่งนี้ยายอยู่ไม่ได้
ทำไม
อ้าวก็เพราะยายมีงานไง ยายก็ต้องไปทำงานก่อน อาทิตย์หน้ายายมาใหม่โอเค
หรือว่าน้องเกลจะไปบ้านยาย
น้องเกลไปบ้านยายก็ได้
แต่เกลไม่เล่นทรายเพราะเกลยุงกับบ้านยาย
ใช่มันมีเยอะมันมีตัวอะไรอยู่ที่ทรายยายเข้าใจว่านะ ต้องเปิดพัดลมแรงๆไม่ให้ยุงแต่ยายเดี๋ยวยายจะไปร่อนทรายเอา อะไรนะใบไม้ใบอะไรออกก่อนเอาเกลค่อยเล่นนะ
ใช่
โอเค
เพราะป้ายาไม่รู้
ป้ายาไม่รู้โอเคจ้ะ ตกลง สัญญา โอ้ยายทำไม่ได้แบบนั้น
ไม่ใช่
เอามือหงายขึ้น
แบบ
โอ้ยายทำ โอ้ยทำไม่ได้
ยายต้องเอาไปใกล้ตาก่อน
เอาไปใกล้ตาทำไม่ได้แล้ว ยายข้อมือมันแข็ง